เอา เย้ ได้ไหม ยกขา ยกขา ยกขาเหยียบ นั่นแหละ จะได้ไหมเนาะ ไป เอาขึ้นไป
ดึงเชือกเลยครับ ผู้ปกครองเข้าด้วยนะคะ
ไป เดินไป
ตัวเล็ก ดึงเชือกเลยครับ
เดินไป ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ รอด้วย ไป เดี๋ยว เดี๋ยว just moment please รอคิว เอาตายไป ขาสั่น
ขา
ขาสั่นเลยเหรอ
ข้างเดียวเลย
อ่ะทำได้ไหมเธอทำได้ไหมล่ะ โอเค อ้าวพลอยทำได้ โอ้ จับเป็นมั่นลูก มา อ้าว โอ้ยพลอยทำได้เนี่ย โอ้พลอยไม่กลัวพลอยขาไม่สั่น สุดยอดเลยอ่ะ ใจเย็นๆ นั่นแหละ จับมือ เยี่ยม เยี่ยม
ขาเดียว
โอเค อะไรนะ
ขาเดียว
จับดีๆ ไป ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว <laughs> ยังไม่ไปจะขาสั่นอยู่ <laughs> ไป ใจเย็นๆ <laughs> รอพี่เขาก่อนดิ ใจเย็นๆ ให้พี่เขาไปก่อน รอคิวก่อน ธันย์ดารินทร์ ใจเย็น ให้พี่เขาไปก่อน รอกัน รอก่อน มาจับมือปะ จับมือ จับมือไป เยี่ยม ไป เยอะดีๆโอเค โอเค ใจเย็นใจเย็นดิไม่ไรพี่เขาไม่ต้องรีบ ทางนี้ทีนี้ โอเค เอา ไปนู้นเหรอ ไปริ้ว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 เลยไม่กลัวเลย ขาไม่สั่นด้วยเก่งมาก โอ้ เดี๋ยวลูกใจเย็น อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปเลย ไป ไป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  ไปทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคไป ทางไหนทางนี้ทางนี้ดิ ไปไหมล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน ป้า เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน จับมือ เหยียบไว้ โดด ไป เยี่ยมโดด โดด โอเคโดด โดดเยี่ยม ทางนี้กลับไปละทางไหนอ่ะ ชนทางนี้กลับทางนี้อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปเลย ใจเย็น ใจเย็น ครับ adventure แล้ว ไป จับมือ จับมือก่อน จับมือก่อน จับมือก่อนลงมาป้าจับแล้ว ไป ลุยเองจับมือ เหยียบดูเท้าดูเท้าไม่ถึงหรอกดูเท้ามองเท้าอย่างเดียว มองเท้าอย่างเดียว มองเท้าอย่างเดียว เอาทางไหนไปจากไปทางไหน เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน <laughs> รอก่อนบอกให้รอก่อน รอป๋ากันดิ อ้าวไปเอง ไป เยี่ยม เยี่ยมมากเธอเก่งมาก ไม่กลัวเลยไป โอ้ยเดี๋ยวเราก่อน ต้องดึงนี้ก่อน อึ๊บอึ๊บ ไปจะไปอย่างนี้เหรอรอก่อนรอก่อนเดินกลับก่อน ถอยกลับก่อน โดด โดด เยี่ยมโดด โดด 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 เยี่ยมมาทางนี้ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ยังไม่เข้ารางเลย พอละ พอแล้วกบ พอ พอแล้วค่ะ ปลาปลดเชือก ไปแล้วเดินไปเดินตามพี่เข้าไปพอแล้ว
แม่พี่บอลหลดให้นะคะ
เก่งมาก ไม่กลัว ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะสวยก่อน ขอบคุณค่ะก่อน